ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้ำก็มาฉีดฮอร์โมนให้เพื่อนๆดู นี่ นี่นะครับ หักก่อนเลย อันดับแรก นี่นะครับ แล้วก็เอาสลิงนะครับ ใส่กับเข็มเบอร์สิบแปดนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่า เราจะได้อย่างนี้นะครับ เข็มเบอร์สิบแปด นี่ แล้วเราก็เอาอันนี้ขึ้นมา ดึง ปึ๊บ จึ๊กตัก ดูดให้หมดนะฮะ ปึ๊บ โอ้ย รัวๆๆมัวมาก โอเค นี่นะครับ ทีนี้เก็บก่อน เอาหายไปไหนวะ แต่ละจับ แล้วเราก็เปลี่ยนเข็มนะครับ เป็นเข็มเบอร์เล็กสำหรับฉีดนะครับ นี่ แล้วก็ดันยางขึ้นไป นี่ พร้อมฉีดละ แค่นี้เอง นี่นะครับ เราก็ตืด ตืด แล้วก็เตรียมเข็มไว้นะครับ ทีนี้เราก็เช็ดที่ที่เราจะฉีดนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ย โป๊ะปะวะ เราวัดกับอย่างนี้นะครับ นี่ จับสะโพกตรงนี้ ตรงนี้ จับสะโพกข้างขวานะครับ ระหว่างตรงนี้ได้เลยนะ มาร์กไว้เลยนะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวนะ มาร์กก่อน มาร์กก่อน มาร์กเสร็จปุ๊บ ไปแล้ว นี่ เตรียมตัว ตากลับ โอ้ย โอ้ย ลำบาก ลำบาก ชีด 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 นี่นะครับ จิ้มไปเลย ให้มิดด้ามเลย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆกด ไม่ต้องตื่นเต้น ใจเย็นๆ ค่อยๆเดินยามช้าๆเออเออ